สวัสดีครับผมยูคุงกับรายการเฟนทีนิวผมมาอยู่ใน Minecraft O R E O ครับผม โอเคผมลืมเฮ้ยมาโปรโมทให้เขาโอเคเห็นเซิร์ฟเปิดสองวันก็คนเกือบเต็มเซิร์ฟแล้วคนประมาณยี่สามสามสิบยี่สิบเก้าคนครับผม ตอนนี้เซิร์ฟเต็มสามสิบสองนะเซิร์ฟนี้ โอเคเราจะมานี่ครับพาไปทัวร์แต่ที่ผมแล้วก็ไปดูไอ้ของ player แต่ละคนครับผม อย่างแรกคือพิธีการเกียร์นะผม อ่า ดูดเร็ว <laughs> โคตรเกรียนอ่ะ เอาครับกดกันรัวๆ โอเคครับผม รอเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นพวกของไอเทมต่างๆครับผม ก็เป็นพวกไอเทม จี จี ครับผม ที่ผมไม่ต้องการ อาหงอาหารครับผม แอปเปิลทอง แอปเปิลทองอยู่นี่ เออ เอามากูก็แดกครับผม ยีดนี่ก็ shop ครับผม ก็คือ shop มันสร้างไม่เสร็จนะ นี่แค่โพทง protect ขาย นี่คือทางออกจากนอกเมืองครับผม จะเป็นโต๊ะ enchant อยู่นี้ครับผม แล้วด้านนอกเมืองจะเป็นที่ปกตินะ โอเคครับผม ต่อไปไปเขต warp zone ครับผม คือตอนนี้แอดมินเขาไม่อยู่ ผมอยู่ก็แม่ง off ครับผม กูเลยเซ็งครับผม แล้วกูต้องทำคนเดียวแม่งเลยครับ ก็คือนี่ประตู warp แรกพังครับผม ผมจำได้ อัดสามสี่รอบแล้ว นี่จะเป็นเขตไอ้พวกยาจกก็ผมล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไอ้คือไอ้เขตไอ้พวกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบไม่มีตังค์ซื้อครับผม เขาออกมาสร้างแล้วก็บางคนก็ซื้อ protect ครับผม แถวนู้นครับผมจะมีบ้านคนอยู่ พร้อม protect จำนวนหนึ่งครับผม โอเคไปต่อ แล้วนี่ก็พวกประตู warp อีเวนต์ครับผม ผมยังไม่เคยลองเล่นเลย เข้าไปไม่ได้ ไอ้คิงมอนเตอร์ผมประตู warp ก็พังเหี้ยมากเลย นี่เป็นไอ้โลก Ender ครับผมนี่ โลก Ender แล้วก็ snow zone ก็เป็นพื้นที่ที่มันจะมีไฟพื้นที่หิมะง่ายๆ เออ จุดไฟหน่อย ปะแค่นั้นแหละง่ายๆ แนะนำ home zone เย่ก็ home zone นี้ราคาห้าสิบทูผม แล้วก็กลายเป็นซูเปอร์วีแต่ผมพาไปดูที่หลังจะเป็น home zone ปกติผมก็บ้านก็สไตล์สวยดีนะ คุณจะสังเกตนะผมว่ามันทำตรงนี้ไว้ทำเหี้ยอะไรกันครับผม ผมรอดูปึ๊บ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 เพราะผมไฟไหม้ครับผม ครึ่งหลอดแล้วผมลงไปไม่กี่วิ นี่ เดี๋ยวพาไปดูนี่ ต่อไปนี่เลย บ้านนะผม บ้านหลังนี้ผมเพื่อนเพื่อนบ้านของผมเอง ก็บ้านเขาจะทำก็บ้านแบบ basic basic ครับผม นี่ง่ายๆ แต่ด้านในก็เหมือนจะสวยนะ ด้านหลังก็เป็นพวกร้านขายของครับผม ขาย ที เอ็น ที กับขายดินนะผม บ้านนี้ก็บ้านผมเอง ก็เป็นพวก status ของผมครับผม แล้วก็นี่ ไอ้ฟาร์มกาก เออ ดิวโดสองถุย แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้พวกเอนดงเอนเดอร์ไออะไรเงี้ย ครบ อาวุธของผมก็เยอะอยู่นะ แต่ของอากาศ ต่อไปครับผมเราจะพาไปดูกัน donate ของเซิร์ฟนี้กัน จำได้นะ อยู่ warp ไหนนะ อยู่ฝั่งไหนนะ ฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เออ นี่ ประตู warp ผม แล้วบอกว่า donate นะผม วี ไอ พี ปกติคือ เจ็ด วันครับ ห้าสิบทู เก้าสิบ เก้าสิบทูครับผม สิบสี่ วันครับผม ส่วน ร้อยสิบทูครับ ยี่สิบแปด วัน ไอ้สามร้อยทูกูไม่รู้ครับผม ก็สามารถ all repair ได้ แล้วก็ fix all ไม่รู้คือคืออะไร แล้วก็ super วี ไอ พี ห้าสิบทู สิบสี่ วัน เฮ้ย ร้อยห้าสิบทู สิบสี่ วัน สามร้อยทู ยี่สิบแปด วัน ส่วนไอ้เหี้ย ห้าร้อยทู กูไม่รู้อีกตามเคย สามารถทำเหมือนได้ เหมือนไอ้เหี้ยนี่มั้ง วี ไอ พี มั้ง แล้วทับไฟ ทับ ที บี ทับแบ็ก ทับแบ็กกูทำได้ เออ มันนี่ผมนี่ครับ ตามตามนี้เลย แล้วก็ enchant บวกหนึ่งพันผมควยสัสๆครับผม ร้อยห้าสิบทูครับผมได้หนึ่งชิ้น ส่วน Diamond Pickaxe ครับผมราคาสามร้อยทู แค่นี้แหละครับผม เออ พูดเหมือนพิว แล้วเราก็จะกลับมาที่เดิม
เรื่องรักกันเหรอเว้ย
ครับผม สวัสดีครับ เราก็จะเจอกันคลิปต่อไปครับผม ส่วน Minecraft ก็ อี พี สามก็รอกันก่อน เพราะมาอัปเดตเวอร์ชัน บ๊ายบาย